สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมเจ้าโอ๋พาเพลินนะครับผม ก็วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับพี่ๆ ก็ เรามีเกาะส่วนตัวนะครับผม <laughs> ก็ให้ท่านพ่อท่านเทคโอเวอร์ไว้นะครับผมเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็มาตรวจเกาะให้ท่านพ่อนะครับผม เดี๋ยวพาชมเกาะนะครับผมแทนแทน <laughs> เกาะกลางถนนครับผม <laughs> พ่อผมเป็นเจ้าของสัมปทานถนนหลวงนะครับผม <laughs> ท่านก็สร้างไว้นะครับ นี่ใช้งบประมาณเยอะนะพี่ ไม่ใหญ่จริงซื้อไม่ได้นะครับผม <laughs> ก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผม วันนี้ก็พามากินข้าวนอกบ้านนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศ ก็เดี๋ยวให้ดูอาหารนะครับผม วันนี้ก็ได้หมึกพวงมานะครับ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ทำเองนะครับผม แล้วก็น้ำอัดลมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ได้เห็นอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็งบประมาณรปภกินหรูอยู่ดีได้หมึกพวงตรงนี้มากินยั่วน้ำลายพี่น้องนะครับผม <laughs> ก็เริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ได้หมึกพวงมาถุงนึงก็ผมเลิกงานมา เข้าตลาดที่อยากจะซื้อผักมันปิดหมดแล้วนะครับผมจะกลับไปร้านเดิมก็ <laughs> ไกล เอาหมึกพวงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ให้ดูหมึกพวงครับโอ้ได้มาเบ้อเร่อเลยนะพี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ทำเองนะครับผม นี่ ลุยกันเลยนะครับ ถืออยู่คามือก็ใช้มือเปล่า <laughs> สดยั่วๆเลยนะครับผม เกาะส่วนตัวครับ ก็มีเสียงเรือสปีดโบ๊ทนิดหน่อยนะพี่ ใครอยากกินก็เชิญนะครับผม แต่ว่าก็ทักหา ในไลน์ก่อนทักหาผมก่อนก็ได้นะครับผมจะได้เตรียมเกาะเตรียมอาหารไว้รอต้อนรับถูกพี่ ลืมมาหลอดมา <laughs> เป็นคนขี้ลืมไงก็ไม่รู้ช่วงนี้ ครับลุยกันต่อเลยนะครับหมึกพวงยั่วๆนะครับผม รอบก่อนคอนเซปต์วอร์มปลาร้านะครับเดี๋ยวรอบนี้วอร์มน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ดูนะครับ ถ้าสำลักนี่คือจบเลยนะ <laughs> จบคลิปเลยถ่ายต่อไม่ได้เลย มาเลยครับใครยังไม่ทันกินข้าวกินกับเบานะครับ วงใหญ่แฮงครับอันนี้ เริ่มเผ็ดนะครับ <laughs> ซดเข้าไปเต็มๆ คำสามสี่บ่วงเลย <laughs> เอาแบบจิ้มก่อนนะครับ บรรเทาความเผ็ดไปก่อน <laughs> อุ้ยครับ บรรยากาศดีป่ะครับ เกาะส่วนตัวผม เจ็ตสกีเพิ่งขี่ผ่านไปเหมือนกันนี่ครับ <laughs> แต่ว่ารถเริ่มหลายไปนะครับ นี่ขนาดเกาะส่วนตัวนะครับ <laughs> เดี๋ยวคราวหน้าไปเองครับ ไฮเวย์ครับ <laughs> สามตอนยั่วๆ เลยนะครับ ก็แบบดีครับ <laughs> รถก็มาหลายกว่าทุกมื้อเลย เขาเจ้ามาเที่ยวพอดี <laughs> แซ่บขนาดเลยครับ <laughs> หยุดกินก็บ่ได้บัดนี้ มาเด้อ กินข้าว <laughs> ครับผม เหงาเว้ย สงสัยมื้อนี้ท่านพ่อบ่ได้เคลียร์เรือสปีดโบ๊ท <laughs> ก็โทรบอกอยู่เด้ครับว่าสิมากินข้าวอยู่เกาะ บ้าบอคอแตกอีหลี <laughs> เสียงเข้าโทรศัพท์เบิด <laughs> สดแซ่บไปหน่อยครับ <laughs> ความเผ็ดแล่นขึ้นลึดๆๆๆเลย <laughs> เด้อครับอ้าย ผู้ใดกายไปกายมากินข้าวนำผมนะครับผม อ้ายกินข้าว อ้ายกินข้าว มาเด้ออ้ายกินข้าว อ้ายกินข้าว บ่มีไผกินนำเพิ่นเลย <laughs> สังคมรังเกียจ <laughs> หรือมันเป็นนำวันศีล ครับ ครับ ยั่วๆ นะครับผม โอ้ ขอโทษครับ <laughs> มันสิจอดรถลงเตะปากผมซะแล้วเนาะ เพราะว่าผมกวนตีน <laughs> มันสิว่ามึงเอิ้นไผ มันสิว่าอีก <laughs> จอดได้มันงัดเข้านี่มัน <laughs> ก็พอแฮงกันเนาะครับ <laughs> คือสิบ่โหดปานนั้นติครับผม <laughs> เล่นกินข้าวซื่อๆ ก็ได้เนาะครับ สิ่งสุดท้ายครับผม จบภารกิจการกินข้าวยั่วน้ำลายพี่น้องในมื้อนี้ครับผม โอเคครับผม ก็ จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ กินมูมมาม กินบ่สุภาพ ก็มันคือคอนเซ็ปต์ของช่องอยู่แล้วนะครับผม ก็อยากให้พี่น้องได้อรรถรสในการชวนกินข้าว การกินยั่วน้ำลายนะครับผม ก็ฝาก ติชมให้คำแนะนำผม เพื่อการปรับปรุงและก็พัฒนาตัวเจ้าของนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ช่อง เจ้าโอ๋พาเพลินนะครับผม พอดีเปิดช่องใหม่นะครับ ช่องเก่าก็แก้ได้แล้วครับ ฝากพี่น้องด้วยนะครับผม สวัสดีครับ